วิธีเปลี่ยนชื่อ WiFi และรหัส WiFi ใหม่ กล่อง WiFi แบบใส่ซิม สามารถใส่ได้ทั้งซิม AIS dtac True ใครที่ใช้กล่องนี้อยู่ต้องการจะเปลี่ยนรหัส WiFi ใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนชื่อ WiFi ทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ทำการรีวิวเจ้ากล่อง AIS WiFi แบบใส่ซิมไปนะครับ ก็มีหลายๆคนซื้อมาใช้ตามกันนะครับ แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า เราจะเปลี่ยนชื่อ WiFi ได้ไหม ไม่เอาชื่อแบบเดิมได้ไหมนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนรหัส WiFi ด้วยนะครับ ไม่เอาที่เขาตั้งมาให้จากโรงงานได้ไหมนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับว่า รหัส WiFi อยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะอยู่ที่หลังกล่องเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเข้ารหัส WiFi ตรงนี้ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เจ้ากล่อง WiFi ตัวนี้มันเป็นกล่องแบบใส่ซิมนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ เดี๋ยวอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ กล่อง AIS WiFi แบบใส่ซิมเนี่ยมันก็ใส่ซิมเข้าไปนะครับ ความแรงของอินเทอร์เน็ตก็ขึ้นอยู่กับโปรเน็ตในซิมนั้นๆที่เราสมัคร เช่นเราสมัครโปรเดือนละ4 เมกไม่จำกัดอะไรประมาณนี้เราก็สามารถใช้เน็ตได้ตามโปรนั้นเลยเหมือนซิมมือถือนะฮะแล้วก็เข้าที่รหัส Wi-Fi นี้นะครับ เข้าที่ชื่อ Wi-Fi นี้ AIS เนี่ยฮะ Speed Home Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อตั้งต้นที่เขาตั้งมานะครับ แล้วก็เป็นรหัสเดิมนะเราก็สามารถเข้าได้ง่าย แต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ ขั้นแรกนะครับเราเชื่อมต่อรหัส Wi-Fi นะครับ ก็คือเข้า Wi-Fi ของเราเหมือนเดิมก่อนนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะง่ายดีนะครับ เชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดไปที่ Google Chrome นะครับ ก็คือเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะฮะ ก็พิมพ์ค้นหาคำว่า IP address ของมันนะฮะ มันจะเขียนว่าจำตัวนี้ไว้นะครับ 192.168.11 นะครับ 192.168.1.1 นะครับ ให้พิมพ์ในช่องค้นหาตรง Google นั่นแหละฮะ พอค้นหาแล้วก็กด Enter ไปเลยนะครับ มันก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้า IP address ของระบบ AIS นะครับ ก็จะเด้งขึ้นหน้านี้มา หน้านี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นข้อมูลต่างๆเฉยๆให้เราเข้าไปที่การเข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ เข้าสู่ระบบมันก็จะขึ้นหน้า ให้เราใส่ user name กับ password นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับที่หลังกล่องของเราเนี่ยมันจะเขียนว่า user อะไร password อะไรนะครับ เป็นค่าตั้งต้นนะครับ user admin password admin อย่างของผมเป็นนี้นะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับรหัสผ่าน นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ไปให้ตรงกับกล่องที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้บอกไม่ได้ว่าเป็นรหัสอะไรอาจจะไม่เหมือนของผมก็ได้นะครับ หรืออาจจะเหมือนก็ได้นะ ใส่เข้าไป แล้วมันก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าด่วนนะครับ กดเข้าไป การตั้งค่าด่วนเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่า ชื่อแล้วก็ รหัสนะครับอันนี้นะครับก็เป็นชื่อเครือข่ายตรงเนี้ยนะฮะเวลาเราค้นหา Wi-Fi เนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อแบบนี้ขึ้นมา เราต้องการเปลี่ยนแล้วก็ใส่ไปได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นTWD creater แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ ต่อการจดจำว่าอันนี้เป็น Wi-Fi บ้านเรานะ อะไรแบบนี้นะฮะ เราก็ พิมพ์เข้าไปสามารถแก้ไขได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดขั้นตอนต่อไป พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้มันจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเดิมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสผ่านเดิม เห็นไหมเรามาดูที่ท้ายกล่องสิว่ารหัสผ่านเดิมมันเป็นอันนี้จริงไหม นี่เห็นไหม50079420นะเห็นไหมมันเป็นรหัสผ่านเดิมที่มาจากโรงงานของกล่องนี้นั่นเองนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ เราจะใส่รหัสผ่านอะไรก็แล้วแต่ของเรานะครับ อันนี้ผมใส่ดูเป็นตัวอย่างนะ จริงๆแล้วผมไม่ได้ใช้อันนี้หรอกนะฮะทำตัวเป็นตัวอย่างเฉยๆพอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะ เราก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เอาที่เราพอใจนะฮะ หลังจากนั้นมันจะให้เรายืนยันรหัสอีกทีนึงนะครับ ว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ คุณต้องการ ทำการต่อไหมนะครับ ใช่ มันก็จะบอกว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกัน หลังจากที่เราเปลี่ยนรหัสชื่อและรหัส Wi-Fi เรียบร้อยนะ เห็นไหม ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่มือถือเครื่องนี้เชื่อมต่ออยู่นะ Wi-Fi ตอนนี้ ต้องเข้าใหม่แล้ว เห็นไหมเข้าชื่อในชื่อใหม่แล้วนะ เห็นไหมชื่อ Wi-Fi ใหม่แล้วก็รหัสใหม่ด้วย กรณีที่แบบว่าข้างบ้านลักเอาไปใช้เงี้ย เราสามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนรหัสใหม่ได้นะครับ เขาก็จะหลุดออกไปเลยนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองเราก็สามารถใช้ชื่อ Wi-Fi ใหม่ แล้วก็รหัส Wi-Fi ใหม่นะครับของเราได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบสาระดีๆ และเทคนิคในการใช้งานแอปพลิเคชัน และอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับ หรือท่านใดที่สนใจต้องการอยากจะได้กล่อง AIS Wi-Fi ใส่ซิมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับที่ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ไว้ให้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ